สวัสดีครับนะสวัสดีตอนเย็นๆนะครับของเช้าเออตอนเย็นนี่ไม่ใช่เช้าดิของวันพุธที่ 27 มีนาคมนะครับเนาะนี่ครับ <coughs> ฝากถึงตำรวจสุวรรณนะครับสภ.สุวรรณนะครับเนาะ <coughs> เรื่องคดีไอ้นี่ครับลักทรัพย์เนาะพอดีผม โดนขโมยรถนะครับเนาะผมรู้สึกผมจะไปแจ้งความเนี่ยรู้สึกจะประมาณตั้งแต่เดือนสิงหาต้นเดือนสิงหาประมาณนี้นะครับเนาะแล้วคดีมันยังไม่คืบหน้าครับเนาะฝากถามด้วยครับเนาะ ทำงานยังไงนี่คือนี่ความอัดอั้นตันใจนะครับ ที่ผมจะฝากถามสภ.สุวรรณนะครับเนาะทั้งที่ผู้ต้องหาก็ยังลอยนวลอาจเดินไปเดินมาแถวบ้านผมเนี่ย คดีมันเป็นยังไงมันถึงไม่คืบหน้าครับเนาะ <coughs> ฝากนะครับฝากถึงสภ.สุวรรณภูมินะครับเนาะนี่ผมมีเล่มมีทะเบียนเลยเรียบร้อยครับนี่เนาะนี่ครับมอไซค์ครับโดนขโมยนะครับนะคนเป็นคนที่หมู่บ้านผมเองนะครับนะขโมยนะ และผมไปแจ้งความประมาณตั้งแต่ต้นเดือนสิงหานะครับเนาะคดีมันไม่คืบหน้าครับเนาะทั้งที่ผู้ต้องหาก็ยังอยู่ครับนะอันนี้ละแล้วผู้ต้องหาก็เดินไปเดินมาแถวบ้านผมเนี่ยก็ยังอยู่ครับเนาะฝากถึงตำรวจสภ.สุวรรณนะครับเนาะ <coughs> คดีไม่คืบหน้าครับเนาะ <coughs> รบกวนนะครับนี่เป็นครับ จะเรียกว่าทำงานช้าก็ว่าได้ครับเนาะทั้งที่ผู้ต้องหาก็ยังลอยนวลอยู่ครับเนาะทั้งที่ผมแจ้งความไปแล้วน่าจะมีการอันนี้นี่สักหน่อยนะครับเนาะไอ้ ผมเลยก็นี่คือความอัดอั้นตันใจของผู้เสียหายนะครับเนาะ <coughs> ฝากถึงตำรวจสภ.สุวรรณนะครับย้ำเลยนะครับย้ำเลยนะ ก็นี่ผู้เสียหายนะครับเนาะ โดนขโมยรถไปแจ้งความและคดีมันยังไม่คืบหน้าแล้วผู้ต้องหาก็ยังเดินวนไปวนมาแถวบ้านนี่มันยังไงครับเนาะมันทำงานกันยังไงครับอยากรู้ครับอันนี้คือความอัดอั้นตันใจของผู้เสียหายนะครับเนาะฝากถึงตำรวจสภ.สุวรรณภูมิครับเนาะ <coughs> ดูด้วยครับผม